เอาออกไปเร็ว เอ็น อืมเหยียบ เหยียบแล้ว เอานอนนอนนอนเล่นเลย อาลินอาลินลองนอนเล่นนี่ หยอกก้ากันอยู่ หยอกก้า โอ้ยโยโยโย โอ้ หยอกก้ากันเลย เออนอนเลยนอนเลย เออวันนั้นแหละหยอกก้ากันเลย โอ้ นั่นนั่นดีดิ อาลินเอานี่ เอา ลินนี่ เอามานี่ อาลินเออมีมีไม่ให้นะนี่ เอา ไม่เอาเหรอ